และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณสะดุดอะไรบางอย่างกับเพื่อน เนี่ยนะ
Even the best fall down sometime.
จะถึงบอลละมึงหลบไปดิ
ไม
กูทำอะไรลงไปเนี่ย
่ ผมนี่ใบแดงเลยครับ
กูทำอะไรผิดวะกูแค่เตะ
และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณได้ไปเรียนในวันจันทร์ ได้เวลาไปเรียนแล้วนะเด็กๆ อะไรจุด
หนูจะบอกพ่อ พ่อฮะเดวิด
La migra, la migra. La migra, la migra, no manches la migra.
กูงัดได้ละ
เฮ้ยดูนู่นดิ
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ
กูตึ๊บเลย เฮ้ยเฮ้ยกูมีปืนนะ
เฮ้ยเฮ้ยดูมันสิว้าวกูไปละ
และนี่คือการเต้นม็อบและถูพื้นไปในตัว
Let me see you ma, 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 ma. Let me see you ma, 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 ma.
แดบไม่เห็นจะมีผีเลยอะ
และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณได้เวลาไปงานเลี้ยง ตาฉันแล้ว อยู่ไม่ได้แล้ว
ไปดีกว่าอยู่ไม่ได้
ใครๆก็เรียกฉันว่าไอรอนจอส
That's who I am, that is my plan. That's who I am.
ฉันเอง และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณกำลังจะตกเตียง เซลฟี่ อยากเข้าเฟรมตอนกูเซลฟี่นักใช่ไหมไอ้มะเขือฉันสัญญาว่าจะรักเธอตลอดไปนะ ผู้ชายกับหนังยาง ฉันขอนอนข้างบนสิ
งั้นมาเป่ายิงฉุบกัน
โอเค ขอบคุณเพื่อน และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณขับรถชนคน และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อคุณกำลังจะกินโดนัทชิ้นสุดท้าย และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเพื่อนของคุณฝากโทรศัพท์ไว้กับคุณ เดี๋ยวกูมานะ โอเค กูไปละ อะไรวะเนี่ย ผมขอตรวจคุณหน่อยนะครับ
แป๊บนะ The first let me take a selfie.